ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1242 ตอน ศรัทธา บารมี ปาฏิหาริย์ สามคำนี้แม้จะดูว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่คุณรู้ไหมว่าสามคำนี้ มันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชีวิตของเรามาตลอดเวลา ซึ่งในการดำรงชีวิตของเรา มันมักจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เพียงแต่เราอาจจะไม่ได้สังเกต หรือไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจากคำสามคำนี้ แล้วก็จริงๆแล้ว เราทุกคน ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ในช่วงชีวิตของเรา มักจะพบเจอกับความเปราะบางของชีวิต ก็มักจะมีคำสามคำนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ แม้กระทั่งในช่วงนี้ ที่มีการระบาดของโควิด -19 ถึงแม้ว่าเราจะมีวัคซีนที่มาช่วยลดความรุนแรงของอาการได้ แต่ก็ไม่สามารถจะยืนยันได้ว่า หลังจากที่หายแล้วเนี่ยเราจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมหรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าศรัทธาบารมี ที่แต่ละคนต่างสั่งสมมา เพื่อจะผลักดันแล้วก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ หากเรามองย้อนกลับไปในอดีต สังเกตดูสังคมไทย ในช่วงที่เราพบกับความยากลำบากนี้ จะมีสิ่งหนึ่ง ที่เป็นเครื่องมือยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทย ในยามยากลำบากเสมอ นั่นก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือความเชื่อเหนือธรรมชาติ แม้ว่าในความเป็นจริง ความเชื่อและความศรัทธาจะอยู่คู่กับสังคมไทยมานานแสนนาน ไม่ว่าจะมีการระบาดของโควิด -19 หรือไม่ เพียงแต่ว่า มันอาจจะมีการพัฒนารูปแบบให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบันนี้ ดังนั้นในคลิปนี้ เราจะพาท่านไปพบกับเด็กหนุ่มผู้หนึ่ง เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆยิ่งเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ ยากต่อการพิสูจน์ เขาก็ยิ่งไม่เชื่อเลย จนกระทั่ง มีเหตุให้เขาต้องเปลี่ยนความคิด ซึ่งในตอนนั้น เขายังไม่รู้จักหลวงปู่สวง แม้แต่ชื่อหลวงปู่สวงก็ยังไม่รู้จัก จนกระทั่ง เขาได้ติดตามผู้เป็นแม่ มาที่วัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจีย ปทุมธานี วัดที่มีรูปสักการะหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุด ที่ตามแม่มาบ่อยๆเขามองเห็นว่าเป็นการเสียเวลาโดยใช่เหตุ เหตุการณ์แบบนี้ทางช่อง มักจะเจอเป็นประจำกับคอมเมนต์ และทางช่องคิดว่า ท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้ ในครั้งแรก ท่านอาจจะมีความคิดเหมือนกับเด็กหนุ่มน้อยผู้นี้ก็เป็นได้
ผมไม่เชื่อผมเป็นคนต้องบอกก่อนเลยผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่าย
นี่คือคำพูดของหลายๆคนที่มักจะพูดคำนี้ออกมา จะบอกว่าผิดไหม ย่อมไม่ผิดแน่นอน เพราะว่ามันเป็นปัจจตัง มันเป็นสิ่งที่เรารู้เองเห็นเองที่ประสบกับตัว แต่ในทั้งนี้และทั้งนั้น เราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครเชื่อตามเราได้ เมื่อมีความเห็นต่าง จึงมีการท้าทาย
วันนั้นน่ะคือแบบขอเลยเอาแบบขอแบบตรงๆเลยขอให้ขายได้10,000
แล้วนี่ก็เป็นคำพูดของเด็กหนุ่มคนนี้ เป็นการท้าทายหลวงปู่สวงในครั้งแรก จริงอยู่ ถ้าเราท่านที่มีความศรัทธาหลวงปู่ เราจะไม่หลุดคำพูดนี้ออกมา แต่เด็กหนุ่มคนนี้ เขาไม่รู้จักหลวงปู่ ได้แต่คอยตามแม่มา เพื่อหวังช่วยดูแลแม่ในการเดินทางมาที่วัด
ผมไม่รู้จักหลวงปู่เลยทีแรกแล้วก็มีโอกาสได้มาได้กราบได้ไหว้ที่นี่แหละก็คือมากับแม่ครับผมมากับแม่
อ๋ออ่าครับ
แล้วก็ พอได้ไหว้ไปเสร็จปุ๊บผมก็กลับไป ขายของก็เลย ขอ
และแล้ว ครั้งแรกที่เขาขอ
แล้ววันนั้นกลับขายได้จริง
เขาขายเสื้อผ้าได้10,000 บาทจริงๆ แต่ถ้าเราจะมาคิดอีกมุมหนึ่ง ไอ้เรื่องแบบนี้ มันก็มักจะเกิดขึ้นได้ เป็นของธรรมดา แต่ว่า ถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ได้ รับรองว่าน้อยมาก เพราะว่าในแต่ละวัน ยอดการขาย ที่จะได้10,000 บาทนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเรื่องอาจจะเป็นที่จังหวะของน้องดี ก็เลยดันมาได้ตามที่ขอไป ก็มาตรงกับที่น้องเขาท้าทายหลวงปู่ในครั้งแรก แต่ทุกคนต้องคิดว่ามันฟลุกแน่ๆแต่แล้วด้วยความที่ไม่เชื่อ เมื่อมีครั้งที่หนึ่งก็ต้องมีครั้งที่สอง ก็เพราะว่าด้วยความที่ไม่เชื่อ การท้าทายปู่ในครั้งที่สองจึงได้เกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้น
ด้วยความที่ผมยังไม่เชื่ออีกวันหนึ่งผมขออีก
อืม
ผมทีนี้ขอนะก็คือขอว่าขอให้ขายได้10,000อีก
การขอในครั้งที่สองของน้อง คราวนี้ คุณว่าจะฟลุกอีกไหม
ทีนี้วันนั้นได้อีก
เอาละสิครับ จากที่น้องขอหลวงปู่ที่ในครั้งแรกน้องท้าทายปู่ว่า ขอให้ขายได้10,000 บาทน้องก็ขายได้ แล้วก็มาได้ถึง2 ครั้ง มาขออีก10,000น้องก็ขายได้อีก ถ้าหากว่าเป็นท่าน ที่มีความไม่เชื่อเหมือนกับน้องคนนี้ท่านก็คงจะคิดว่า เรื่องนี้ มันอาจจะฟลุกก็ได้ แต่จากความที่เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ชนิดหัวชนฝา มีหนึ่งมีสองแล้วก็มีครั้งที่สามตามมา
และพอวันที่3เนี่ย ผมท้าทายเลยว่า ถ้าเป็นหลวงปู่จริงอ่ะ ขอให้ 30,000 เลยให้ได้ 30,000 เลยวันนี้
ก็อย่างว่าล่ะครับ ได้มาแล้วสองครั้งครั้งละหมื่นพ่อเจ้าคุณก็ยังไม่ยอมเชื่อ คนที่ไม่เชื่อเนี่ย ทำยังไงยังไง เขาก็จะไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆแต่ในครั้งที่สามเนี่ย รู้สึกว่าน้องเขาจะขอมากเกินไป ธรรมดาค้าขายเสื้อผ้าที่ผ่านๆมา นานทีปีหนเท่านั้น ที่จะได้กำเงินหมื่นในแต่ละวัน ในครั้งที่สามเนี่ย น้องแกขอแบบชนิดที่เรียกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะขายได้ถึง 30,000 บาท ท่านจะคิดยังไง ไม่มีใครมาบีบคอให้ท่านเชื่อครับ เรามาฟังกันครับ
วันนั้นกลับได้ 30,000 จริงๆครับ ด้วยความที่ยังไม่เชื่ออีกอ่ะ
อะไรมันจะฟลุกและฟลุกอีกครับ ผมคิดว่าหลายๆท่าน ก็จะต้องพูดคำนี้ออกมาแน่ๆอย่างที่บอกแล้วครับ แต่ละวันที่ขายเสื้อผ้า จะได้เงินหมื่นนี่เลือดตาแทบกระเด็น แต่นี่ ขอแบบชนิดที่มันมีความเป็นไปได้แค่ศูนย์เท่านั้น แล้วนี่น้องท้าปู่ ขอปู่ได้ถึง3 ครั้ง เป็นผมเชื่อยิ่งกว่าเชื่อครับ แต่ก็คงจะยังไม่หนำใจของน้องเขาละมั้งครับ ในความที่น้องเป็นคนที่เชื่อยากจริงๆในครั้งที่4เนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ท่านคงเดาไม่ถูกแน่ๆว่าคราวนี้ น้องเขาจะขออะไร เรามารับฟังกันครับว่า คนที่เชื่ออะไรยากแบบน้องคนนี้ จะทำยังไงให้เชื่อ แบบชนิดที่เรียกว่ายอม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 แล้ว เรามาฟังการขอในครั้งที่4กันครับ
อันนี้นี่คือเรื่องจริงเลยนะปกติผมเป็นคนไม่ชอบเชื่ออะไรง่ายๆอยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็เลยศรัทธาหลวงปู่เพราะเรื่องนี้เพราะว่าครั้งที่4นี่คือผมบอกเลยรอบนี้ผมไม่ขอเงิน ผมบอกถ้าหลวงปู่ เป็นอภินิหารของหลวงปู่จริงๆหรือว่ามีอะไรหลวงปู่ดลจิตดลใจจริง ขอให้ผม มีวัตถุมงคลหลวงปู่ และผมจะมาขึ้นคอ
ท่านคิดว่าในครั้งที่4เนี่ย น้องเขาจะได้ไหมครับ
แล้ววันนั้นตกเย็นผมกลับบ้าน ขายของเสร็จก็มีน้าคนหนึ่ง มาที่บ้านเลยแล้วก็เหมือนประมาณว่าเขาเพิ่งไปทำบุญมาก็เอา เหรียญไปเหรียญหลวงปู่สวงขึ้นมาให้ผมจริงๆครับ อันเนี้ยก็คือผมก็เลยแบบว่า นึกขึ้นได้แล้วแบบว่า ต้องศรัทธาหลวงปู่มากในเรื่องนี้ครับก็คือต้องเจอตัวเองก่อนนะแล้วก็คือล่าสุดก็คือผมไปเจอเพื่อนผมก็ศรัทธาหลวงปู่ ก็คุยไปคุยมาเขาบอกว่าหลวงปู่เขาให้ท้านะได้ท้าหรือเปล่าได้ท้าก็คือแบบผมก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยความที่ต้องไม่เชื่อก่อนนะเอาง่ายผมก็ไม่เชื่อมาก่อนนะครับ
ผมถามจริงๆถ้าหากว่าเป็นท่านเนี่ย ท่านจะเชื่อหรือยังครับ หรือว่าท่านจะยังขอปู่เป็นครั้งที่5อีก ถ้าท่านยังมีครั้งที่5เนี่ยผมว่าคงจะต้องตัวใครตัวมันละครับ และนับจากนั้นเป็นต้นมา หลวงปู่ ได้ถูกเลี่ยมอัดใส่กรอบพลาสติกกันน้ำอย่างดี พร้อมกับอยู่ในคอของหนุ่มน้อยผู้นี้ น่าเสียดาย ที่ทางช่องในวันนั้น ลืมขอถ่ายพระหลวงปู่ที่ห้อยคออยู่ และไม่ได้ขอเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ หากน้องชายได้ดูคลิปนี้ กรุณาโทรกลับ 094 998 9866 โทรมาทางช่องด้วย ทางช่อง จะมีของที่ระลึกให้กับน้องชายครับ อิดิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ